โอ้ทั้งแถวแล้วคูณ36คำเตือน ต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bakery Bonanza นะคะ จากค่าย PG Slot เนาะก็เขาออกเกมนี้มาสักพักแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ลองเล่นกันเนาะวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันนะคะ เขามาในธีมของร้านอาหาร เอ้ย ไม่ใช่ร้านขนมหวานนั่นเองนะคะ มีทั้งโดนัทครัวซองเค้กแล้วก็ใดๆต่างๆ นั่นเองนะ ส่วนวันนี้เราจะมาทำการซื้อฟีเจอร์ฟรีสปินนะคะ โดย bet ที่เราจะตั้งไว้คือ 30 บาท ส่วนราคาซื้อคือ 2,250 นะคะ ก็มันต้องได้ 4 ตัวใช่ไหม4 ตัวนะคะ ถึงจะชนะรางวัล หมุนฟรี 10 ครั้งหรือ 12การหมุนฟรี 10 ครั้งนะคะ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นคูณ 3 เรามาเริ่มกันเลย 10 ครั้งนะคะทุกคน อ๋อ แล้วมีแถบข้างล่างเนี้ยเป็นตัวคูณใช่ไหม แล้วได้ใช้นะครับ โอ้โห คูณก็เพิ่มไปอีก อ๋อ เข้าใจละ คือต้องมีการได้ใช้ไอตัวแถบข้างล่างกันเกิดขึ้นนะคะ ตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่คูณ 12 นะคะ โอเค หุ้ย บวกฟรีสปินให้ 1 ครั้ง โอ้ ไม่ครับ คูณ 18 โอ้ย คูณ 21 แล้วตอนนี้ แน่นอนจุกๆนะคะ ตอนนี้เราเหลืออีก 7 ฟรีสปินยังได้อยู่ แล้วเพิ่มฟรีสปินให้ยังไงล่ะ โอเค มีเพิ่มฟรีสปินอีกแล้วจ้า แล้วคูณก็เพิ่ม โอ้โห อันนี้คือทั้ง map นะ โอ้ มา คือคูณเพิ่ม ตอนนี้เราอยู่ในช่วงการเก็บตัวคูณนะคะ คูณเยอะโคตรตอนนี้ บอกเลยถ้ามีทั้ง map นะ แตกยับ พันธงเลย เงินรางวัลเมกะนะคะ มาเรามาดูกันภายใน8 ฟรีสปินที่เหลือ ดูดิ เมื่อกี้ก็ 1,400 แล้วอะ เพราะว่าคูณเราเยอะโคตรแล้วคูณ 36 แล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่ โอเค มีคูณนะ เฮ้ย แล้วไงอะ แล้วเราก็ได้ตัวฟรีสิครับ โอ้ ทั้งแถวแล้วคูณ 36 อือหือ ดอกเมื่อกี้คือเกินไปไหม มันได้มาเท่าไหร่นะ 6,000 ปะ แวบๆก็คือบอกเลยว่าเป็นเงินรางวัลใหญ่แน่นอนนะคะ ไม่ต้องสืบกันเลยทีเดียว เงินรางวัลเมกะ และก็เป็นเงินรางวัล super mega นะคะ แน่นอนอยู่แล้ว คือเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วว่าถ้ามันทั้ง map อะแล้วคือคูณเราเยอะอยู่แล้วไง จุกครับ เต็มข้อเลยทีนี้เต็มคาราเบลเลย 6,534 บาทค่ะเลขสวย มาเราเหลือ5 free spin นะ เรายังได้อยู่และมีการเพิ่มคูณกันเกิดขึ้นครับคูณ12ดอกชิวๆแล้วก็300กว่าบาทเลยนะทุกคน เยอะโคตรแล้วคูณเพิ่มอีกแล้วครับโอ้โห ชิวชิวและมีคูณเพิ่ม คูณ48นะคะดูซิ ยังไง โอ้เราเหลืออีก2ครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็คือ ยังนะ เหลือครั้งอีกครั้งหนึ่ง โอเค เราได้เงินรางวัลมาทั้งหมดนะคะ 9,000 หรอ โอ้ 9,000 กับ 22 บาทนะคะใน13 ฟรีสปินนะคะสำหรับเกม Bakery Bonanza นั่นเองนะคะก็เป็นไงกันบ้างเอ่ยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายค่ะ